จะนำรายงาน ที่ท่านมาเป็นเกียรตินะครับกับชาวตำบลป่างิ้วนะครับ วันนี้ทางสสสหรือว่า
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ
ในเรื่องของ การปฏิญาณตนงดเหล้าเข้าพรรษา
สิบสอง หมู่บ้าน ท่านนายกอบต นายกอบตเนาะและกำนันประธานเจ้าบ้านทั้งหลาย
ทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขา ปะทังสมาธิ
กำนันตำบลป่างิ้วทำหน้าที่ผู้แทนจากเครือข่าย องค์กรต้นแบบ ปลอดเหล้า และ งานบุญประเพณีปลอดเหล้า ขึ้นในพื้นที่ ดื่มสุราแห่งชาติ
กับเบียดเบียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาเป็นลำดับต่อไป
ขอขออนุญาต
ขอให้
เจ้าอยู่หัว ด้วยความดีที่ได้ปฏิญาณตนด้วยความดีที่ได้ปฏิญาณตนบวชใจงดเหล้าเข้า
ปะพาตังสุวัติตังสุขังสุมโหโตจตุ หังคัง
นายอำเภอศรีสัชนาลัยที่มาร่วมเป็นเกียรติ